ในวันนี้นะครับตะกี้เมื่อได้คุยกับทนายจำเลยที่1ก็คือทนายคุณแซนก็คือทนายตุ๋ยนะทนายพรศักดิ์เนี่ยก็แจ้งให้ทราบว่าวันนี้จะมีการยื่นคำร้องเรื่องละเมิดอำนาจศาล นะครับนะ ทั้งหมด4คนนะก็มีตั้งแต่คุณอัดแล้วก็ทีมงานอีก 3-4 คนมีคุณปานเทพคุณธวัชชัยและคุณณวัฒน์4คน นะครับนะ เขาจะไปให้ทำการไต่สวนว่ามีการกระทำที่เป็นการละเมิดศาลอำนาจศาลหรือไม่นะครับโดยประเด็นตะกี้ที่ผมคุยสรุปกับเขาในคำร้องเนี่ยก็ประกอบไปด้วยเรื่องการจำลองเรือนะครับเกี่ยวกับเรื่องท่าตกเรือตกท้ายเรืออะไรต่างๆเนี่ยที่มันไม่สอดคล้องกับพยานหลักฐานข้อเท็จจริงในสำนวนอันนี้อันแรกนะฮะอันที่สองก็เรื่อง GPS นะจุดตกจุดอะไรต่างๆที่ว่ามีการแก้ไขหลายจุดอะไร3จุด30 จุดอะไรพวกนี้ แล้วก็ภาพผู้ตายภาพศพต่างๆนะครับนะแล้วก็เรื่องการแก้ภาพ ถ่ายบนเรืออะไรต่างๆที่ไปนั่งคู่กันบนเรือบ้างอะไรบ้างพวกนี้เรื่องการแก้ไขภาพนะครับ แล้วก็เรื่องการแสดงข้อเท็จจริงในสำนวน นะครับ การแสดงข้อเท็จจริงในสำนวน กับ การนำเสนอข้อเท็จจริงที่ออกเป็นข่าวอะไรพวกนี้ แตกต่างกันแตกต่างกับในสำนวนคดีของศาลจังหวัดนนทบุรี